สวัสดีค่ะ พบกับเราเหมือนเดิมวันนี้ โคตรทะเล ยั่วๆร้านแถวบ้าน ร้านแถวบ้านจ้ะโอ้ช็อตเด็ด
เนื้อสดสดหวานหวาน
<laughs>
อืม
มาค่ะ
ไม่รู้ด้วย จิ้ม
ยั่วๆ
จิ้ม
มีปูม้า เป็นแต่ค่อนข้างจะรสเผ็ดเนี่ยมันรสจัดมาก
อ่า อืม
อืมนะคะ
ปูม้าเนื้อเยอะ
อืมข้าวเสริมอืมจานยั่วๆบดๆ
กุ้งตัวใหญ่มาก
ปูม้าเนื้อเยอะมาก
ใช่ไหม
เยอะ
อย่าคว่ำนะ
อืมค่ะ
นึกว่าจะป้อนปะโถ
อืม อืม
นี่แหละคือความสุขของชีวิต ใช่ไหมเธอ
ใช่จ้ะ
ว้ายความความ ไม่รู้จะตายวันไหนนะครับชีวิต มันทำความสุขไว้ดีกว่า ความสุขแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันละว่าใช่ไหม ความสุขใช่ไหม
กินอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับใคร
ได้ปลดกางเกงแล้วตอนเนี้ย
ผักออร์แกนิกจ้า
มันหิวข้าว
อยู่ที่ป่าบ้านสวนเหมือนเดิมนะจ๊ะ
มาแล้วทุกคน
พลังใบ
อืมสาย
ขมจริงไม่ติงนัง
ฉันกินไม่เป็นหรอกของไม่อร่อย อืม อ้าวฟิน
ปูม้าสดมาก อืม เนื้อหวานจุ๊ยๆเลย
อืม เนื้อเยอะมาก
วันนี้เราก็มี
เป่าทำไมวะ
กุ้งคำโต บิสมิลลาห์ อืม
อืมเนื้อเยอะจริงๆนะ
อืม
หนังของ
อืม
ไม่
เหรอ
ลามา
กล้าไหมวะ
กินตามมาแม่ยาย
ให้ความจัดการให้ไหม
ตะเกียบหายแล้ว
กินเถอะฝีมือใครหรือว่าสำเร็จรูปมา
สำเร็จรูปค่ะ
รูป
ร้านไหนลูกใช้บริการร้านไหน
ตำยำยั่ว
โอ้โอ้ยระวังไปตะล้มปะเนาะไปตะล้มจ้ะเนาะ
เอาไหมเอาช้อนไหมยายหน่อย
เอ้ย
ไปตะ
เอาช้อนไหมยาย
ไปตะ
กินไหม
มีแล้วครบแล้วครบแล้วพร้อมกินแล้ว เออขโมย
หืม
ตาพาไปไหนหรือเปล่าหมุนผ้าให้ตาหน่อยได้ไหมในตะกร้าน่ะ
ได้
ซักเขาหน่อยเพราะว่า
ค่ะ
โอเค
ยายวันนี้ยายกลับมาจะต้องเอางานมาทำที่บ้านมันค่ำที่ตุ๊กกี้อะไรมันอยู่เขาไปสอบกัน เด้อเด้อปั่นให้ตายายหน่อยโอเคตามนั่นล่ะ
อือฮึ
กินไปแต่แซ่บแต่กินเจ้า
ไม่บอกยาย
อะไร
อืม
อืม เผ็ดว่ะ
เผ็ดจริง
สุดยอด
อืม
ข้าวไหมตัว ไส้กรอกลมควัน อืม
อืม
ทำไมโดนแดดแล้วมันเย็นๆวะ
โดนแดดแล้วเย็น
อันนี้เขาเรียกอะไรอะ
เอ่อ
อะไรอะ
เรียกว่าอะไรวะ
บอมมั้ง อะไรนะ น้ำปลาเรียกอะไร
ไม่รู้ดู
เอิม วันนี้ก็มีผัก สลัด
อ้าว
ผักกะหล่ำนะคะ ร้านแถมมาให้ ถาดนี้ สองร้อยบาทเองนะ ทุกคนว่าถูกหรือเปล่า
โอ้เผ็ดอะ
กินข้าวไหม อืม อืม
อะไรเนี่ย
เป็นปลาหมึก
เหรอ ไม่เคยกิน
หายแล้ว มาค่ะ
ตัวจริงเรื่องปลาแดก
อะไร
สายปลาแดกที่ไม่เคยพลาด
เตรียมให้แล้วเด้อน้ำยาปรับผ้านุ่มใส่ให้หน่อยตาเดี๋ยวนะพักลูกเอาเจอ
ครับ
ยังไม่ได้ลูก
เผ็ดนะ
ถุงขยะยายซื้อมาให้แล้วนะ
ครับยาย
ครับผม
ไปบอกยาย
มาให้แล้ว ถุงขยะ
โอ้เผ็ดจนน้ำตาไหล
อืม อืม เดี๋ยวแดดเดี๋ยวไม่แดด
ถึงจะแดดผมก็ยังเย็น
ทำไมอะ
เพราะบ้านติดแอร์คูลเลอร์
อุ๊ย
เพราะว่าผมมีพลังใบ
อ้วน
อืม ไม่เนาะ
ไม่อร่อยเหรอ
อิ่ม
พี่สาวมากินข้าวด้วย
อะไร
กินข้าวจ้า
ข้าว
กินส้มตำ
ใช่ไหม
กินแล้วอิ่มแล้ว ได้อิ่มแล้ว กินที่วัดอิ่มแล้ว
อุ๊ย เอาออกให้ตา
เผ็ด
ตำอะไรตำแตง
ตำมะละกอให้แต่ตาแต่มัน ตอนใหญ่
ต้นง่ายแหละ
<laughs> เขาเห็ดตอนใหญ่
ต้นง่ายกระดกกระเดาะ เอายังมากินไม่ไปกิน
ข้าวไก่กระเทียมมัน
เผ็ดโคตรโคตร
สุดยอด
เขาจะย่างขวดออกทำไมล่ะ
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว ฮะ เอา ทอมทำกรอกน้ำไปเนอะสายยางอ่ะรัดให้ตาหน่อยเต็ม น้ำชุมชนไม่เปิดวาล์วก่อนนะถ้าจะเปิดนะวาล์วมันอยู่ข้างๆนะ ไหลแต่ตัวนั้นล่ะมันตอนนี้ทอดสายไปแล้ว
จบเลยคลิปแล้ว เอาไปตัดเอาก็ได้มากินต่อ
กินไงวะ
เอาเมื่อเช้าได้ไผมาหาข้อมา
ไม่ล่ะ
มีหวัง
จ้ะ
นึกว่าใหม่บ่แม่นว่า
ว่าปลูกเพิ่น
นึกว่าน้องสาวเพิ่น วันนี้ไม่ได้ขายของหรอเนาะวันอาทิตย์
ไม่ค่ะ ไม่ได้ขายจ้ะ
อะไร
ข้าวเหนียวกินได้หมดกินได้ไหมข้าวเหนียวนะมันเละนะ
อืมไม่เพื่อความมีข้าว
เออ
ความซักผ้า
อืม
เราค่อยมาไม่ได้เอาง่ามไม่ได้
อืม
อืมอืม
หมูมันก็หมูไปชอบ
อืม ต้นป่าถึงนะ เก็บปลาแค่ทั้ง มันนั่งไล่อยู่นะ
แกงปลา
อืมปลาคอกับแม่นี่
อย่างลูกมีอะไรดีมากินเต้
มันมันมัน
บลาบะ
เอาเอานะ
ยังมันมักไม้
เราเพื่อนที่มันอยู่เขาที่
เดี๋ยว ตอนก่อน แล้ว
หาที่นอนแล้วตอนนี้
อืมหูเนี่ยมันรู้สองสามหูก็ที่ไหน
ซื้อขนมปังซื้อมาไปกินรับอะไรคือกินมื้อนี้
อืม อืมกินเนี่ย
ของร้านกัน โอนเข้ามาหารับแต่ให้นะ
อืมโอ้
อะไรจะเอาเรื่อง
เลยเรื่องนี้สามร้อยเนี่ย
เอาอะไรไหน
ไม่เอา
พอละเอาก่อน เดี๋ยวนี้ไปขายของโรงเรียนกันแล้วบอก เริ่มแล้วบอก
วันอาทิตย์วันอาทิตย์
อัน มื้อนี้วันหยุด
บอบปกติไปแล้วบอกค่ะไปแล้วบอก
ครับ
เปิดขายแล้วมาบอหรือยังไงเปิดขายแล้วอืมเสาร์อาทิตย์ก็รู้อยู่วันหยุดรู้อยู่
บ่าย บ่ายสอง บ่ายสาม
บอ
ครับ
อืม เป็นได้มองที่ว่าจะไปขายของทางคุณโควิดเป็นไงลูก
อยุธยาบ่
อ่ะ
นี่แล้วว่า นี่แหละเร็วๆใกล้ๆนี่แหละครับ
ว่า
ครับ
อืม
แม่เพิ่นโทรมาว่าจะได้ไปอยู่จ้ะ
แนวโน้มว่าจะได้ไปอยู่อืมอืมเอาไม่ว่ากัน อ่ะ ตรงไหนที่มันดีกว่าก็ไปลงไม่ได้ว่ากันพูดถึงอืม
พอสอบ พอสอบก่อนก็ไม่ได้
ครับ
เครียด
เวลาเท่ากันแต่เยอะกว่ากันนะนะเปรียบเทียบ
ใช่อยู่แล้ว ชอบแบบรวดเร็วไม่ชอบแบบนานๆ เผ็ด
เก็บถุงเราได้ลมพัดปลิวไปนั่นนะทั่วกระจุงกระจายนั่นนะ กระเปียก
แม่รู้ละ
หืม
แม่กีฬารู้ละ
ว่า
โอ้ตัวจะไปแม่น่าจะโทรมาคุยกับยายกีฬา เดี๋ยวเข้ามาสิ
จะไปหมู มีที่ให้นอนหมูสักสามนาทีไหม สิบนาที
รับยาวกว่า
ไม่ยาว
อืม
แต่แค่หมูได้ไหม หมูได้ หมูเลย
บอกให้มันไปนอนนะ
บ้านเหรอ
อืม
นัด สุดยอดค่ะ
บอกตรงว่าอาหารวันนี้ไม่ค่อยโดนปากเท่าไหร่ผมไม่ค่อยชอบของเผ็ด
อืม
ลิ้นผมบางกินเผ็ด แล้วมันแสบมาก ถ้าเป็นตำแบบว่าพริกสองเม็ดโอเคนะ อันนี้น่าจะเป็นทัพพีนะมั้งพริกเนี่ย
บ้าพริกสามเม็ด
สามเม็ดโอ้โห สามเม็ดพริกไงสัมเพบ่ฮะ แต่พูดถึงเรื่องอร่อยไหมมันอร่อยนะทุกคนแต่ ผมไม่ถนัดของเผ็ดไง
ก็อย่าซดน้ำสิน้ำมันเผ็ด
แต่มันแซ่บแต่ว่ามันเผ็ดเข้าใจบ่
อืม
เป็นไงบ้าง
จัดจ้าน อืม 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 มาไงอ่ะ
อ้วนว่าความสุขของอ้วนเนี่ยมันคืออะไร นิยามความสุขของอ้วนอะคืออะไร
ของตัวล่ะ
นิยามความสุขของเขาก็คือ เป็นเผ็ด ขอน้ำ นิยามความสุขของเขาก็คือ
น้ำหมด
ตื่นขึ้นมา และยังรู้ว่าเรายังมีลมหายใจอยู่
จริงเหรอ
อืม เพราะว่าคนเรามันไม่ได้จำเป็นว่ากำหนดมาหนึ่งร้อยปีต้องตายเว้ย ตายตอนไหนก็ไม่รู้นะ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่แม่งคือความสุขอะ จริง
อาจจะดูเรื่องเข้ามาคนกินอย่างอร่อยอร่อย
ถ้าเรามีลมหายใจอยู่ในตอนเช้าที่เราตื่นมาใช่ไหม เราก็จะได้ไม่ได้มีความสุขกับการกินข้าวในตอนเที่ยงไง เนี่ย ตัวเองกินอะไรกุ้งตัวนี้เขาให้ กะเพราร้านไหนนะ
อร่อยไหม
ร้านเดียวกันนะ
ไม่ ร้านเจ๊หมูกรอบหมดอ่ะ
อืม
อืม
ตัวได้กินปูม้าหรือยัง
แล้ว สุดยอดความเผ็ด
ฟันแทบหัก <laughs> โอ้ทุกคนดูเนื้อดูเนื้อ เนื้อสดมากนี่คือลักษณะของปูสด
อันนี้มันปูสุก
ก็ปูสดเอาทำไปเอาไปทำให้มันสุกไง ก็เลยกลายเป็นปูสวก
เสือ เสือ
ปูสุดกับปูสด รวมกันกลายเป็น สุด
ปูชด
ปูสุด สุด ปูสดสดกับสุกรวมกันเป็น
สุกสุกสอเสือ
สดกับสุดรวมกันก็เป็นเอ่อสุด ปูสุด ทุกคน
ไม่คิดว่าแกะให้กินนะ
มีอันนึงอยู่แต่แกะให้
อืม เผ็ดเหรอ อืม
ทั้งชีวิตผมกินพริกไม่เกินสามเม็ด หมายถึงในส้มตำหนึ่งครกนะ กินไม่เกินสามเม็ด
สุดยอด แต่คงสู้ไม่ไหวอะ
หมายถึงอะไร
ส้มตำ
สู้อะไรไม่ไหว
อิ่มไงคะ
โอ้ เมื่อวานกินเยอะกว่านี้ ไปแล้วป่ะ
ยกถังน้ำใส่นี้ตายเด้อ
อ่า
ยกไปได้ อย่าลืมเอาไข่ควง ขันนั้นนะเด้อ เอา อึ๊บเอ้ยไปแล้วเขาจะช่างเขาจะมาดู ที่ตั้ง โรงครัว ไปดูเขา
ดูที่เราเคยอยู่ไหนอยู่วัดเหรอ
หืม
อยู่วัดเหรอ
อืม ถอยมา ถอยมา ถอยเลย หักขวา เอาคือ
อืม ดังเผ็ดอ่ะ อืม อืม อิ่มยัง อิ่มแล้วเหรอ
ไม่ได้อิ่มอะแต่ว่ามันเผ็ดแล้วมัน มัน มันทรมานตัวเองนะ
แต่เขาอร่อยอ่ะ พอแล้วไม่ต้องกิน ดูหน้าตาของคนไม่กินเผ็ดนะคะทุกคน
พอดีต่อมรับรสความลิ้นนี่จะรับรสได้ดีเฉพาะเรื่องความเค็ม ชอบกินเดี๋ยวนี้ชอบกินเค็มมาก
น้ำปลาไหมล่ะ
ก็คล้ายๆกันอยู่
อิ่มมาก ไม่ไหวแล้ว เกือบหมดนะคะ
เดี๋ยวมันก็หมด
เติมน้ำก่อน
ว่าชอเดเฮสเกือบคว่ำเนาะ ของเผ็ดต้องตัดด้วยของขม อืม ครับ
ไม่ไหวแล้วทุกคน
คราวหลังสั่งส้มตำมากินด้วยกันบอกว่าไม่ต้องเผ็ดมากนะ
ได้ <laughs>
โอ้
อืม แต่มันนัวมากเลยนะ สูตรน้ำ
ความนัวไม่เป็นสองรองใคร อะยิโนโมโตะ ชื่อนี้การันตี
<laughs>
คือแม่แกะให้กิน อ่ะ
กินยังไงอะ
เข้าปากแล้วก็เคี้ยวแล้วก็กลืน
ไม่กัดเอา จานจะแตก
นี่ไม่กลัวฟันฉันแตกเหรอ <laughs>
กัดไม่ได้นะทุกคน ติดเหล็กจัดฟัน
จักไปใส่แม่มหยัง ยุ่งยาก แต่มันก็สวยอะนะ
ก็อยากงาม
ตัดมาแรกๆ อุ๊ย กินนู่นกินนั่นกินนู่นบ่ได้ กินได้แต่โจ๊กหมดเด้ หือ
บ่ฮอดสามมื้อ
สแต็กส้มตำคือเก่า
ชีวิตนี้ขาดปลาแดกไม่ได้ อืม
เนื้อหวานเนาะ ผมเห็นเอ่อเนื้อที่มันติดอยู่ในซอกกล้ามมันนะผมจะแคะมันออกมา ทุกหยดซ่า เอ้ยไม่ใช่ เออ ถูกละ
รสชาติสิ่งโปรโมทเยอะเกิน วันนี้เราต้องขอลากันไปแค่นี้นะคะ อ้าว ยังไม่ปิดเหรอ เอากินต่อก็ได้
โอ้โห เลยสิกูอีก ตอนคบกันแรกๆ แม้แต่ตดก็ยังไม่กล้าตดให้นะครับ ต้องไปลี้ตดอยู่ในห้องน้ำตดฟิตเบาๆนะไม่กล้าตดดัง เดี๋ยวนี้จะตดอัดจมูกกูอยู่ละทุกวันนี้
ก็มันปวดในยุ่มไว้เหรอ
ทำไม่ได้ เอาไหม
พอแล้วอ่ะ
โอ้ย ผ่านแล้ว อืม อร่อยจริงว่ะ แต่มันเผ็ดอะ
ปิดคลิปเถอะ
เผ็ดได้เหรอ
เออ เดี๋ยวค่อยตัดตอนที่เราพูดนี้ออก
อุ๊ย แล้วเจอกันใหม่ คู่รักนักแดกสมิลา ตอบเลย โคตรเผ็ดเผ็ดจริงตัว